ในการตื่นรู้ หากเรายังไม่ผ่านการเรียนรู้ในประสบการณ์ใด การวนซ้ำจะดำเนินต่อไป โปรแกรมเก่าใช้ควบคุมและจำกัดเรา จะดึงเราให้กลับมาวนซ้ำในประสบการณ์ที่เราไม่ต้องการนั้นอีก เรามาถอดถอนโปรแกรมเก่า และติดตั้งโปรแกรมใหม่กันเถิด ปรับโหมดสู่เวอร์ชั่นที่สูงขึ้นทันที เมื่อเผชิญกับคลื่นต่ำให้เราตระหนักรู้ว่า เราเป็นใคร และขอเชื่อมต่อกับเวอร์ชั่นที่สูงขึ้นของเรา มีสติไม่คิดตามโปรแกรมเก่า ขุดรากถอนโคนด้วยการ Set Zero คืออยู่ในค่าความเป็น กลางก่อนอารมณ์ ความคิดและตัวตนจะเกิดขึ้น แล้วเข้าสู่การเป็น จักรวาลไม่ได้ช่วยเรารื้อถอนแต่จะปรับแต่งเส้นทางเพื่อให้เราเข้าถึงธรรมชาติเดิมอันไร้ขอบเขตขอบคุณความเจ็บปวดที่ได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังใหม่ของชีวิต ขอบคุณทุกบาดแผล ที่แปรเปลี่ยนเป็นปัญญา ขอบคุณเงา ที่ทำให้เราตื่นจากฝันและคืนค่าเดิม